จงเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน คนก็ยังพูดอยู่ดี ถ้าคุณแต่งตัวดี บางคนจะบอกว่าคุณอวดรวย แต่ถ้าแต่งตัวเรียบง่าย ก็จะบอกว่าคุณจน ถ้าคุณกล้าพูดในสิ่งที่คิด เขาจะบอกว่าคุณหยาบคาย แต่ถ้าคุณเลือกเงียบ ก็จะบอกว่าคุณขี้ขลาด ถ้าคุณประสบความสำเร็จ เขาจะบอกว่าคุณหยิ่ง แต่ถ้าคุณยังล้มลุกคลุกคลาน เขาก็จะบอกว่าคุณขี้เกียจ เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน ก็ยังมีคนพูดถึงคุณอยู่ดี เพราะโลกนี้ไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้ จงใช้ชีวิตตามทางของตัวเอง ไม่ใช่ตามเสียงของใคร ตราบใดที่ผู้สร้างของคุณยังพอใจในสิ่งที่คุณเป็น เสียงของคนอื่นก็ไม่สำคัญอีกต่อไป ถ้าเนื้อหานี้ตรงกับใจคุณ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเตือนใครอีกคนให้รู้ว่า เขาไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อให้ใครพอใจเช่นกัน